ซึ่งพระแต่ละองค์ก็มีมีลูกศิษย์เยอะพอแยกย้ายกันทำการสร้างบารมีอาจารย์สวงก็ไปอยู่ที่นู่นเลยครับ เขื่อนอะไรนะลืมแล้วนะที่สระบุรีไอ้ทาง ที่ เขื่อนป่าสักเขื่อนป่าสักนั่นเป็นคนบางเลนเนี่ยอาจารย์สวงคนบางเลนนี่แหละ ตรงไหนรู้ด้วยเหรอ ไปดังมากทางโน้นคนนับถือยังเทพเจ้าเลยทางทางลพบุรีทางอะไรนะ อาจารย์โนริวัดหนองยาป้องนักของป้องการนี้ก็ทำทำอย่างใหญ่ นะอาจารย์โนรีก็ ไปรวมกำลังทางจังหวัดกาญสร้างบารมีกัน นะอาจารย์ปิยพงศ์กระดานช้างมารวมกันทางนี้นะ ปู่เกตแก้วก็หนองบัวลำพูและลูกศิษย์ที่กรุงเทพเจ้าของโรงงานก็เยอะนะปู่เกตแก้วปู่เกตแก้วอ่าปู่แก้วว่าผมยาวนะ นะอายุหลายร้อยปีสามร้อยปีมั้งนะครับแล้วก็ มีหลวงพ่ออีกหลายองค์นะครับที่มาร่วมงาน นะครับก็เป็นถือว่างานประจำปีได้สำเร็จไปแล้วก็บ่ายโมงก็หล่อพระ นะหล่อพระพวกเราก็ไปมี มีอ่ะพี่แหวงไปไหนแล้วเนี่ย หายไปไหนแล้วพี่แหวง เอ้าโอ้ผมไม่เห็น อ้าวคุณตาอยู่นี่เองพี่แหวงผมหาไม่เจอสิบห้าสามหกผมรับทราบข่าวทิ้งรถแล้วตีรถกลับไปที่โรงพยาบาลปฐมแล้วก็ไปจับพี่สาวเขาตะปูจับมือเงี้ย บอกนึกถึงพระไว้นานเสียชีวิตไปประมาณยี่สิบนาทีผมไปถึงเนี่ยตัวนุ่มนิ่มเนี่ยพี่สาวผมก็บอกว่าภาวนานะ ให้สวดมนต์แล้วก็กันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิติสารเนนะสหปัญจศีลา ติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสารเนนะสหปันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
มิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิมาพันเต
ปาณาติปาตาเวรยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจา สีเลนะนิพพุติยันติ
ว่าเรา รับศีลมีผ้าไตรสองผืนมีข้าวสาร แล้วก็เครื่อง อิมานิ มายังพันเต สังฆทานานิ อันมีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลและนานเทิน
สาธุ
ร่วมถวายด้วยกันนะกระจายกัน อาหยิบหยิบข้าวสารไป นะครับเป็นตัวแทนพวกเรานะ อ่านะครับตัวแทนถวายครับ อ่าถวายเลยครับองค์ไหนก็ได้ครับถวายได้เลยเพราะว่าเราถวายเป็นสังฆทานนะพระสงฆ์ทุกองค์มีส่วนรับได้หมดนะครับต้นไม้หยิบต้นไม้มานะครับเป็นตัวแทนถวายนะครับ นะครับตัวแทนถวายนะครับ ครับที่นั่งก่อนนะครับอ้าวที่เหลือก็เอาสังฆทานขึ้นมาถวายเลยนะครับ ทุกทุกองค์นะครับทุกองค์นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับ
เดี๋ยวใส่ไอ้สังฆทาน
ครับคุณ อ่ะ ยกไอ้โต๊ะยกข้าวสารสองคนมาช่วยอุ้มมาทางนี้มาตรงหัวนี่มาทุกคนไปช่วยกันจับข้าวสารนะ ถือมาสามคนสี่คนมาอุ้มดีๆอุ้มให้ลอยเลย อ่ะพี่สำลิดมาด้วยนะ อ่าข้าวสารมาตรงหัวนี่อ่ะช่วยกันจับเอาถวายก่อนไป มาข้าวสารข้าวสาร อ่ามาวางนี่ตรงนี้อ่ะช่วยกันจับจะได้เห็นข้าวสารมานี่มาตรงตรงนี้เลยครับ ข้าวสารมาวางวางตรงนี้อ่ะพวกเราของหนัก อ้าว น้องสาธุอ่าอ่าอ่า เสร็จแล้วอุ้มไปตรงนู้นเลยขออนุญาตไปตรงนี้
เห็นครับเพราะเฮียไม่ได้ใส่หมวกไว้ แต่ถ้าเฮียใส่หมวกก็จะไม่เห็นผม
อ้าว
โอเคครับ
อ้าวรู้เรื่อง อ้าวผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่เอา
มันโดดด้วยความดีใจ อีกสามวันมันจะว่ายไปถึงหน้าแพอาหาร แปะซะในจานไม่ใช่ตัวนี้คนละตัว
อ่าตรงนี้ตัวนี้ นี่ มาแล้ว มา มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้กัน ถอดเชือกถอดเชือก
หิ้วด้านเดียวที่เธอจับหูไว้ข้างหนึ่ง อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยคนไทยเรียกปลาอะไร
ปลาไข่ปลาไข่
คนคนอีสานเรียกปลาอะไร
ปลาคอ
ไม่ตายไม่ตายครับ มันแกล้งมันแกล้ง
แกล้งมันแกล้ง
ออกซิเจนมาน้อยไปนะเนี่ยคนที่เอามาเนี่ย พาขึ้นมาทำ พี ซี อาร์ ให้มันหน่อยได้ไหมเนี่ย
มันเบียดกันเหรอคะ
เอาขึ้นเอาขึ้นมาปั๊มหัวใจ
ฮะ <laughs> อ๋อนี่เหรอ
ตัว ตัวนั้นไง
ช้อนขึ้นเหรอ
เอาขึ้นมาหน่อยที่มันหายใจไม่ได้เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาไว้ในกระป๋องแล้วให้เหลือน้ำที่ท่วมท้องไว้นิดเดียวพอ
ไม่หายใจ
นะครับโอ้โห คุณนายภูใจบุญนะช่วยปลาจมน้ำครับ สาเหตุเนื่องจากปลาช่อนตรงนี้มันจมน้ำหายใจไม่ออก จะพามันขึ้นมาปั๊มหัวใจ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนู่นนู่นตัวนู้นตัวนี้อีกตัว
ไหนเนี่ยเหรอ
เธอตักเธออย่าจุ้งน้ำถ้าจุ้งน้ำน้ำมันผลักออก ค่อยๆดึงเข้ามาโอเค
มันไม่ได้หรอกพี่ มันมือมันมันอยู่ทางยาวอ่ะ
ใช่อย่างนี้ดิอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออปึ๊บขึ้นอย่างนี้อีเทน้ำทิ้ง
มันต้องขวางอ่ะ
อ่า เรียกรถกู้ชีพ อ่าเนี่ยเดี๋ยวให้เขาให้หายใจ
อ๋อ
ไปฟื้นแล้วล่ะ กลับไม่เป็นไรรับก่อนเดี๋ยวค่อยเช็คถ้าขาดเดี๋ยวค่อยว่า
อาหารปลา เหรอ มากน้อยแล้วแต่ก็พระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบัน มากกว่าเมล็ดทรายเยอะแยะนะครับเราก็อธิษฐานบูชาพระพุทธพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่บอกให้ละชั่วทำดีทำใจผ่องใส แล้วก็มีพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติตามแล้วก็นึกในคุณความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
งานเวลามาเนี่ย
กัน ขอนิมนต์ครับ
จะไปจ้างวันละสองพันเลยที่รูปแบบเนี่ยผมก็ไปจากบ้านผมมาวัดเนี่ยไม่ไกลแล้ว ทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปันนรโสยถามณิโชติละโสยถา โทพัลโท เทโรวันนโทปฏิเทภวตุสัพพมังคลังลัมมานุภาเวนัสทธาโสเทววันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต